ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่สนใจในเรื่องการเปิดเซิร์ฟแร็คกันทุกคนเลยนะครับอ่าก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วที่อ่า ผมจะมาสอนทำเซิร์ฟเวอร์แร็คกันนะครับ อี พี นี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการเพิ่ม map ให้กับเซิร์ฟเวอร์ของคุณนั่นเองนะครับผม สิ่งแรกที่คุณจะต้องมีเลยก็คือ โปรแกรม นะครับ <coughs> โปรแกรมที่หนึ่งคือโปรแกรม จี อาร์ เอฟ GRF Editor อันนี้นะครับ ส่วนที่สองโปรแกรม นี่นะครับ VMap Chat นั่นเอง โอเค โปรแกรมนี้อธิบายโปรแกรม จี อาร์ เอฟ ก่อน โปรแกรม จี อาร์ เอฟ นี้เป็นโปรแกรมที่จะสามารถ แตกไฟล์ Data นะครับ ได้ Data ของผมก็คือ data คิว คิว ดอท จี อาร์ เอฟ นี้ โปรแกรมนี้จะทำการแตก Data นี้ออกมาได้นั่นเองนะครับทำให้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ นะครับ ส่วนโปรแกรมนี้เอาไว้ทำอะไร โปรแกรมนี้คือเอาไว้เพิ่ม map นั่นเอง สามารถ add map ครับ add map เข้าตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ นะครับ โอเค สิ่งต่อมาที่เราจะทำกันเลยก็คือ คุณจะต้อง อแตกไฟล์ จี อาร์ เอฟ ของคุณออกมาก่อน นะครับ จี อาร์ เอฟ ของคุณก็ ถ้าใครเอา ติดตาม คลิปวิดีโอผมแล้วโหลด อี เอ็กซ์ อี Data ของผมมานะครับ ก็ทำตามได้เลย ส่วนใครที่มี อี เอ็กซ์ อี หรือ Data จากที่อื่นอยู่แล้ว ก็หา จี อาร์ เอฟ Data ของคุณนะครับ วิธีการหาคืออะไร มาที่ Data ตรงนี้นะครับ จากนั้น <coughs> ดับเบิลคลิก คุณก็จะดูนะครับว่าคุณใช้ Data ตัวไหนอยู่ อันนี้เป็นของเซิร์ฟจริงนะครับ อันนี้เป็นของเซิร์ฟผม แล้วก็อันนี้เป็น background นั่นเอง ของผมเป็น .grf นี่นะครับ ผมแตกไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ในนี้แล้ว นะครับ <coughs> โอเค ต่อมาเราจะมาเพิ่ม map กันนะครับ เมื่อ คุณแตก จี อาร์ เอฟ Data ของคุณออกมาเรียบร้อยแล้ว คุณก็เปิดทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย จากนั้นคุณไปที่ Open นะครับ จากนั้นมาที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับ แล้วมาที่ ดี บี นะครับ จากนั้นมาที่ Re นะครับ จากนั้น map อันนี้เลยนะครับ map เจ็ดอันนี้เลยครับ ส่วนใครที่เป็นใครที่ compile server เป็น P แล้วก็เข้ามาที่ P แล้วก็นี้นะครับ ส่วนใครที่ดาวน์โหลดมาจาก Athena ก็ไม่ต้อง compile นะครับ นะครับ ก็ท่านก็ทำการอ๋อคลิกเปิดเลย map check นะครับในโหมดลีนี่อ่านว่าอะไร เชเชชีอะไรเนี่ยแหละ dot dat โอเค คลิกอ่ะอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ map นะครับ ทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์ ต่อมาทำอะไร ต่อมาเราก็ต้องทำการเพิ่มมันเข้าไปนั่นเอง โดยการท่านจะต้องมี map ไฟล์ map นะครับ โดยไฟล์ map นี้เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะฝากไฟล์ map ทั้งหมดที่ผมมีให้ไว้นะครับ สามารถติดตามได้ที่ www นะครับ www r r ครับ เอ้ยไม่ใช่เด k r เอ้ยไม่ใช่สิ ขออภัยนะครับ k y n r นะครับ อ่า k y n r dot org นั่นเอง ก็อย่างนี้แหละนะครับ อ่า เมื่อท่านมีไฟล์ map แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำเลยก็คือท่านแตกไฟล์ map มาแล้วใช่ไหม ท่านมีแล้ว จากนั้นท่านคลิกที่ไฟล์นะครับ จากนั้นท่านก็มาหาไฟล์ map ของท่าน ไฟล์ map ของท่านเก็บไว้ที่ตัว A นะครับ ท่านก็ add มันเข้ามา ปรับ เรียบร้อย จากนั้นท่านกด save เรียบร้อย จากนั้นท่านก็ทำการปิดไปได้เลยนะครับ ปิดไปได้เลย ในส่วนต่อมาที่เราจะทำกันเลยก็คือในเรื่องของตัวเซิร์ฟนั่นเอง เราก็จะมาทำเพิ่มกัน โดยการมาที่ ดี บี นะครับ จากนั้นมาที่ map index นะครับ map index คลิกขวาเปิดมาที่ Notepad เลยนะครับ จากนั้นท่านก็ทำเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับอ่าสุดจากนั้นท่านก็ enter ลงมาหนึ่งที แล้วท่านก็เอาชื่อ map นั้นนะครับ ใส่ลงมา นั่นเอง อืม ใส่ลงมาล่างสุดเลยนะครับ โอเค แบบตัวอย่างก็คือแบบนี้นะครับ อ่า ท่าน เมื่อท่านใส่เรียบร้อยแล้ว ท่านกด Ctrl S หรือกด Save ตรงนี้นะครับ ได้เหมือนกัน จากนั้นกด Ctrl W ปิดไป สิ่งต่อมาที่เราจะแก้กันเลยก็คืออมาที่ config นะครับ จากนั้นมาที่ map map s นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ Enter ลงมาหนึ่งที เหมือนเดิมนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ Copy ลงมานะครับ Ctrl V ใช่ไหม จากนั้นท่านก็เอาชื่อไฟล์ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะครับ Ctrl V แล้วก็ Ctrl S หรือเพื่อเป็นการเซฟหรือกดตรงนี้นะครับ กด Ctrl W ปิดไปนะครับ อ่าครับก็ขออภัยด้วยพอดีตัดคลิปไป โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับอ๋อถึงไหนแล้วเพิ่ม Map Index เหรออ๋อกี้ทำธุระมานะครับอ๋ออ๋อถึงไหนแล้วลืมอ่ะเพิ่ม Map Index แล้วเพิ่มเอ้ยเพิ่ม Map เชแล้วหรือส่ง config map เพิ่มแล้ว โอเคนะครับ อืม อันนี้นี่ไม่เกี่ยว โอเคอ่ะ อ่ะก็ในส่วนเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของเรื่อง Data กันบ้างนะครับ Data Serve คุณก็ไปที่อ๋อตัวเกมแล็กของคุณนะครับ มาที่ Data จากนั้นคุณ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ กด Copy ทั้งหมด ไฟล์ที่เขาให้มาทั้งหมดจะมี .extra get แล้วก็ กันแล้วก็อ๋ออะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> นามสกุล dot เนี้ยอ่าท่านก็ทำการ Ctrl V ลงมาที่ Data นะครับอ่าเมื่อท่าน Ctrl V ลงมาที่ Data แล้ว ตอนนี้ไฟล์ก็มี Data เรียบร้อยแล้ว จากนั้นท่านมาที่ Texture นะครับ แล้วก็อ่านว่า u j into p e s ครับ เป็นภาษาเกาหลี ก็อ่านได้นิดหน่อยนะครับ โอเค ต่อมาเราจะต้องเอาไฟล์ minimap มาไว้ในนั่นเอง ในนี้นั่นเอง เราก็ต้องมันถ้ามันไม่มีคุณก็สร้างมันได้เลย กด map นะครับ จากนั้นเอาเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการเพิ่ม map เราเรามาลองดูกันนะครับว่าจะรันเซิร์ฟผ่านไหมนะครับ ก็ผมไม่ได้ทำมาหลายปี มาขุดสนิมกันใหม่เลย พร้อมๆกันเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยเลยนะครับ แต่รับรองว่าจะสอนให้ ผ่านแน่นอนทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าชอบถ้าอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ไว้จะอัดคลิปดีๆมาสอนอยู่เรื่อยๆนะครับผม มาโอเคเราก็รันเราก็ทำการรันเซิร์ฟผ่านนะครับ จากนั้นเรามาดูอ๋อเรามาดูในส่วนของ Data กันเอ้ยเรามาดูในส่วนของการเข้าเกมกันบ้างครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าตัวเข้าตัวเกมกันเลยนะครับ นะครับ ปั๊มเลส <laughs> โอเค อ่า ก็ถามว่าแล้วเราจะไป map ยังไง ง่ายๆนะครับ คุณก็มาที่ map ของคุณ คลิกขวาชื่อมัน คลิกแล้วก็ Ctrl V เอ้ย Ctrl C Copy ชื่อมันมาแล้วกดมาที่ตัวเกม กดใช้คำสั่ง จี เอ็ม ว่า add นะครับ W A R P warp แล้วก็ Ctrl V กด Enter ไปนะครับ มันก็จะทำการอ๋อเขาเรียกว่าไงทำการย้ายมาให้ อ่า ในส่วนนี้มันบอกว่าไม่เจอ map นี้ อ่า มันไม่เจอนะครับ ทำไงกรณีนี้ เราจะต้องอัด จี อาร์ เอฟ ก่อนนะครับ อัด อ่า อัดโฟลเดอร์นี้กลับเข้า จี อาร์ เอฟ ก่อนนั่นเอง ส่วนวิธีทำก็ปิดปิดเกมก่อนนะครับ จากนั้นอ๋อเซิร์ฟไม่ต้องปิดนะครับ เพราะว่าตัวในตัวของในส่วนของเรื่องเซิร์ฟนั้นผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเรื่องของการอัด จี อาร์ เอฟ กันนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะสอนในเรื่องของการอัดใช้โปรแกรม GRF Editor ไปด้วยในตัวเลยนะครับ ก็ควบคู่เลยนะครับ วิธีการเพิ่ม map แล้วก็วิธีการอัด จี อาร์ เอฟ แบก จี อาร์ เอฟ นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการอัด จี อาร์ เอฟ ก่อนเลยนะครับ เมื่อท่านทำการอัดอ่ะผมขออธิบายส่วนนี้ก่อน การ diff exe เนี่ย มันจะมีการอ๋อ diff มันจะมีการให้ติ๊กว่า จะให้ exe นี้อ่านไฟล์ data หลักก่อน หรือแล้วค่อยหรือว่าให้ diff อ่านแต่ จี เอฟ ตัวนี้ตัวเดียว ให้ diff ให้อ่านแต่ จี อาร์ เอฟ ตัวเดียว ก็ได้ อ่านอันนี้อย่างเดียว คืออันนี้จะไม่อ่านเลย หรือให้อ่านอันนี้ก่อนแล้วค่อยมาอ่านอันนี้นะครับ โอเค ส่วน exe ที่ผม diff มานี้ ผมติ๊กให้อ่านอันนี้ก่อน แล้วค่อยมาอ่านอ่านในเอ่อในนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มทำการอัด จี อาร์ เอฟ กันเลยนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจ ส่วนวิธีการ diff exe ก็ย้อนกลับไปดูคลิปการทำ exe ตัวเข้าเกมได้ในคลิปก่อนๆนะครับ คงคลิปนี้คงจะไม่พูดแล้วอ่ะ วิธีการอัดก็คือคลิกที่ Data นะครับ จากนั้น Ctrl V ทั้งหมด นะครับ ยกเว้นอันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้เก็บไว้ที่นี่นะครับ เพราะว่าเวลาจะจะเปลี่ยนแก้ไขอะไรก็ทำง่ายนะครับ เราลากทั้งหมดมายกเว้น Client นะครับ Client Info ลากมาใส่ที่ Data จากนั้นกดโอเคนะครับ ถ้าขึ้นอะไรมากดโอเคเลยนะครับ กดโอเค จากนั้น ก็ทำการไปที่ไฟล์ กด Save As นะครับ แล้วเลือกที่เก็บ ผมเก็บไว้ที่ Desktop จากนั้นผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ ผมตั้งชื่อว่า คิว คิว นะครับ ผมกด Save โปรแกรมก็ทำการอัดไฟล์ทั้งหมด นะครับ เข้าเป็น จี อาร์ เอฟ นั่นเอง นะครับ ส่วนเร็วจะช้ายังไงขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ของคุณนะครับ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ขึ้น ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าอัดสำเร็จนะครับ ก็จะได้ ไฟล์ จี อาร์ เอฟ มาแล้ว ส่วนวิธีแตกไฟล์ จี อาร์ เอฟ ทำยังไง อ่ะ ง่ายๆนะครับ ท่านก็ มาที่ อ่ะ สมมติ อ่า อะไรเลยกัน อ่ะ สมมติท่านจะแตก จี อาร์ เอฟ ใช่ไหม ท่านก็เปิดโปรแกรม จี อาร์ เอฟ มา ท่านก็เอาไฟล์ จี อาร์ เอฟ ของท่าน โยนเข้ามา อ่ะ เรียบร้อย มันก็จะทำการเปิด อ่านได้นะครับ ดูได้ว่าไฟล์นี้คืออะไร ไฟล์นี้คืออะไรนะครับ วิธีการแตกคลิกขวาที่ Data แล้วก็เหมือนทำการแตกไฟล์ใน WinRAR แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เลือกที่เก็บ ได้ กดเลือกที่เก็บนะครับ แล้วทำการแตก มันก็จะทำการแตกลงมานะครับ รอเหมือนกับตอนนี่ตอนบีบอัด จี อาร์ เอฟ นั่นเอง ก็นะครับ ประมาณนี้ โอเค เมื่อผม ได้ จี อาร์ เอฟ ที่ผมบีบอัดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมก็โยนเลยครับ โยนเข้ามาในนี้เลย อ่า เมื่อผมโยนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมก็ลองเข้าเกมมาอีกรอบ นะครับ อ่า แค่นี้มันก็จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนแล้วใช่ไหม ก็ อี เอ็กซ์ อี ที่ผมดิฟไว้นี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดสักนิดหนึ่ง สักนิดหน่อยกับเกมกับเซิร์ฟเวอร์ มันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าเมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือนว่า map ไม่อ่านนะ ให้ทางการนี่นี่นี่นะคะ มันถึงจะอ่านนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่เห็นไหม map minimap เมื่อกี้นี้ที่มันแจ้งเตือน ผมเอาไปใส่แล้วก็ขึ้นมา แบบตัวอย่างนี้นะครับ ก็วิธีการเพิ่ม map ก็มีอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีการย้ายไป map อื่นนั้น สามารถกดได้โดยการคำสั่ง จี เอ็ม สองอย่างก็คือ at go หนึ่ง นะครับ at go สอง at go สาม กับอีกแบบหนึ่งก็คือ at warp นะครับ ผมจะวาร์ปไป วาร์ปไปมอลล็อกอ่ะ เห็นไหม at warp ส่วนใหญ่ผมจะใช้คำสั่ง at warp มากกว่าครับ at go จะไม่ใช้ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านจะวาร์ปไปพอนเทล่าพอนเทล่าชื่อยาวใช่ไหมท่านขี้เกียจพิมพ์ ท่านก็กด at go แล้วก็มั่วๆ มันก็จะทำการวาร์ปไปพอนเทล่ากลางเมืองนั่นเองนะครับผม ก็คลิปวิดีโอการอ๋อผมชอบตัวไนท์มากไนท์หญิงมาก <laughs> น่ารัก อ่ะก็คลิปวิดีโอการสอนเพิ่ม map และอ๋ออ๋ออัด จี อาร์ เอฟ แตก จี อาร์ เอฟ Data ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอถ้าชอบกันยังไงก็ขอกดติดตามข้างล่าง แล้วหรือกด Subscribe นั่นเอง แล้วกดไลค์วิดีโอแชร์วิดีโอต่อให้เพื่อนๆ ได้ที่สนใจในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟแร็คได้ทำการเปิดเซิร์ฟแร็คเป็นกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเซิร์ฟเวอร์แพงๆนะครับ ท่านก็ทำเซิร์ฟเวอร์ของท่านเอง แล้วท่านก็ไปหาเช่าตู้เซิร์ฟเวอร์และเอาเซิร์ฟเวอร์ไปวาง ท่านก็จะสามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์เองได้อย่างใจคิด จะได้ไม่ต้องเสียเงินในจ้างการทำเซิร์ฟหลายๆพันนะครับ ส่วนไฟล์ เอ็น พี ซี เอ้ยไฟล์ map ผมก็จะฝากไฟล์ไปให้ดาวน์โหลดกันที่ได้ดาวน์โหลดกันได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับ ติดขัดยังไงสามารถสอบถามได้ ถ้าตอบได้ผมจะตอบ <laughs> โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอการทำอะไรก็ติดตามกันนะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้จะมาสอนแค่ Ragnarok เกมเดียวนะครับ เกมอื่นก็มี แต่เป็นเกมอะไรเราติดตามชมกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ และขอจบการคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ คลิปไว้ไว้ไป <laughs> ลิ้นพันกัน ก็ขอบ๊ายบายนะครับ